หลับตาว่าสั้นๆก่อนนอนกับพระคาถา ขอโชคลาภจากเทวดา เสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ทำสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านอธิษฐานขอพรตามความปรารถนา หลังจากนั้นให้ขอโชคลาภจากเทวดา ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาว่า พุทธานิมิตตัง ปฏิมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พระคาถานี้สามารถท่องได้ทุกวันทุกเวลาที่ท่านสะดวก แต่ขอแนะนำช่วงเวลาใกล้วันออกรางวัล หรือวันที่ต้องการจะซื้อ ถ้าได้เห็นหรือได้ยินเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมไปซื้อ เตรียมตัวถูกรางวัลที่หนึ่งกันได้เลยนะครับ หากท่านใดร่วมกดแชร์สิ่งนี้ขอให้เทว
Khandho iti อาจารย์ คือ